ของพี่นี่มาจากฮาวายครับน้อง มาไกลมากเลยครับน้องปลาหมึกฮาวายกินแล้วใหญ่ยาวสาวน้อยติดใจสาวใหญ่ติดตามแม่ไม้ตามหาฝรั่งถามถึงเป็นหนึ่งในยุทธจักรครับน้องครับ อร่อยเวอร์ครับน้อง
อะไรเวอร์ด้วย
ครับผมหรือน้องอยากจะกินกุ้งของพี่ก็ได้ กุ้งของพี่นี่มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนครับน้องครับ มาไกลมากครับผมจากลุ่มแม่น้ำอเมซอนเลยครับกินเข้าไปปุ๊บใหญ่ยาวอึดแข็งแรงติดเทอร์โบเลยครับน้องครับสุดยอดมากเลยครับ
แทงติดไหมพี่แทงติดไหม
ติดครับผม
ติดเลยไหม
ติดมากเลยครับน้องครับสุดยอดเลยนะครับเนี้ย
แล้วปูพี่
บำรุงไก่ก็จะรอการหลังกันเลยครับน้องครับสุดยอดมาก
ปูเป็นไงครับปูเป็นไงครับปู
นี่ปูทอดกรอบนี่แคลเซียมดีมากนะครับกรอบแคลเซียมดีบำรุงสมองบำรุงสะโพกยกได้ทั้งคืนครับน้องบำรุงไขข้อชะลอการหลั่งกันเลยครับน้องครับสุดยอดมากครับน้อง
ผมอยากหลังนะพี่ตอนเนี้ย
สุดยอดมากเลยครับน้องอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตาม step เลยครับน้อง
พี่แล้วไอเนี่ย
ทอดมัน
ทอดมันเนี่ย
ทอดมันของพี่สุดยอดมากเลยครับน้องทอดมันนี่มาจากนิวซีแลนด์เป็นทอดมันตาอืดกิโลฮึดอืดทนนานทนทานปันเมียตลอดทั้งวันปั่นเมียตลอดทั้งคืนเลยครับน้องครับ
สรุปพี่เอาแต่เอาก็มีแต่เรื่องใต้สะดือ
อย่าไปฟันคนอื่นนะครับกลับมาเดี๋ยวเลยครับน้องครับ
เท่าไหร่พี่
โฟไหมมึงเอาโฟไหม
เอาไหมครับ
3 กล่อง 100แบงค์
3 กล่อง 100ฮะ
ครับ
ไม่ต้องคุยกับผมเรื่องตังค์
4 กล่อง 120ด้วย